รอลุ้นมิเคลสันเนื้อหอมจัดทีมดังยุโรปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจ้องคว้าตัว ด้านซิโก้พร้อมคัมแบ็กคุมทีมชาติไทยแล้ว ขณะ ยู ยี่สิบสาม เจอมาเลชี้ชะตาเข้ารอบเอเชียวันนี้เกิดอะไรขึ้นติดตามได้เลยครับ
ใหม่เกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อเองเซเว่นอีเลฟเว่นสิบห้าบาทขายแล้วซื้อยังอ่ะซื้อสิซื้อยังไม่ซื้ออีกอ่ะซื้อสิซื้อ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้มาเก็บตกควันหลงเรื่องราวของทีมชาติไทยกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ อย่างที่ทราบทัพช้างศึกของเราเนี่ยเพิ่งจบรองแชมป์ฟุตบอลคิงคัพมาสดๆร้อนๆ นัดชิงชนะเลิศเนี่ยเสมออิรักในเวลาแบบสนุก สองประตูต่อสอง แต่เราเนี่ยไปแพ้จุดโทษแบบน่าเสียดายนะครับ แต่ถ้าเกิดดูฟอร์มการเล่นเนี่ยถือว่าสู้อิรักได้แบบสนุก เพราะอิรักเนี่ยเป็นทีมระดับเจ็ดสิบของโลก แล้วก็เป็นอันดับเจ็ดของเอเชียนะครับ ทัพช้างศึกถือว่าสู้ได้ดีมากๆแล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ หนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลชาวไทยชื่นชมมากๆ เขาคนนั้นก็คือนิโคลัสมิเคลสันนะครับ แบ็คขวาจอมบุกของทีมชาติไทยจากสโมสรโอเบโอเดนเซ่ในลีกเดนมาร์กนะครับ เป็นสองนัดที่มิเคลสันแจ้งเกิดได้แบบเต็มๆนะครับ ทำไปหนึ่งแอสซิสต์แล้วก็หนึ่งประตูสวยทั้งสองครั้งเลยนะครับ โดยเฉพาะจังหวะหม่งเนี่ยโอ้โห สอดเข้าไปหม่งได้อย่างยอดเยี่ยมเลย จนพี่อุ้มธีราทรเนี่ยออกมาบอกว่านี่คือแบ็คขวาที่ดีที่สุดของทีมชาติไทย ตั้งแต่เขาเล่นให้กับทีมชาติไทยมาสำหรับพี่อุ้มพูดเลย เออ ซึ่งผลงานก็เป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ อย่างที่บอกโอ้โห ชื่อของมิเคลสันในประเทศไทยเนี่ยกำลังโด่งดังเลยนะครับ เพจต่างๆต่างเอาไปเล่นซึ่งตัวมิเคลสันเองเนี่ยก็อินกับทีมชาติไทยอย่างมาก และพร้อมมาช่วยตลอด เห็นได้ชัดเขายิงประตูแรกได้ โอ้โหเขาสะใจนะครับ หลังจากฟอร์มดีนะครับ ก็เป็นโอเดนเซ่นะครับ สโมสรของมิเคลสันเนี่ยได้ ออกมาทวิตเตอร์ให้กำลังใจมิเคลสันนะครับ เขาก็บอกเลยว่า โอ้โห ผลงานของมิเคลสันทำได้ดีมากแล้วก็หวังว่าเจ้าตัวเนี่ยจะรักษามาตรฐานที่ดีแบบนี้ต่อไป ทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติไทย นี่โอเบโอเดนเซ่ออกมาชื่นชม อย่างที่บอกว่าช่วงหลังมิเคลสันก็ได้รับโอกาสลงเล่นกับทีมโอเดนเซ่เยอะด้วยนะครับ ทั้งแบ็คขวาแบ็คซ้ายนะครับ ตอนนี้ฟอร์มกำลังดี แต่ที่น่าสนใจนะครับ อันนี้เป็นคำพูดของมาโน่โพกิ้งนะครับ เฮดโค้ชทีมชาติไทย ออกมาเปิดเผยว่าหลังจากนี้เนี่ยให้จับตาดูอนาคตของนิโคลัสมิเคลสันให้เป็นอย่างดี คือตอนนี้ คือแฟนบอลชาวไทยก็อยากเห็นมิเคลสันไปต่อให้ไกลที่สุดในยุโรปนะเพราะไม่อยากให้กลับมาเล่นในไทยลีกเร็วๆนี้อยากให้ไปยาวๆเลยเพราะว่ายิ่งมิเคลสันอยู่ยุโรปเล่นกับทีมดังมากขึ้นทีมที่มีคุณภาพมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้มิเคลสันมีฝีเท้าที่แข็งแกร่งมากขึ้นไงอย่าเพิ่งกลับมาไทยลีกตอนนี้ ล่าสุดมาโน่บอกเลยว่ามิเคลสันเนี่ยกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีและเขาได้ยินมาว่ามีข้อเสนอจะซื้อมิเคลสันจากทีมที่ได้เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือยูโรปาลีกด้วยเพราะเขามองว่ามิเคลสันเป็นแบ็คขวาอนาคตไกลอยากจะให้มิเคลสันพัฒนาต่อเล่นในยุโรปต่อมันคงจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับทีมชาติไทยอันนี้เป็นมาโน่โพกิ้งพูดเองนะครับให้สัมภาษณ์ผ่านทางผู้สื่อข่าวของไทยรัฐ เออน่าจับตามองแต่มาโน่ไม่ได้พูดนะว่าจะ เป็นทีมไหนแต่มาโน่รู้แล้วแต่เขาขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวรอให้ข่าวมันชัวร์หลังจากนี้ ก็จะจะยื่นข้อเสนอเดี๋ยวรอติดตามเพราะก่อนหน้านี้มิเคลสันก็มีข่าวว่าทีมจากกันโชทีมจากลีกฮอลแลนด์ให้ความสนใจจนถึงในตอนนี้มีทีมจากลีกพวกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษด้วยผมเชียร์สุดใจถ้าเกิดจะย้ายให้ไปลีกยุโรปที่มีคุณภาพมากกว่าลีกเดนมาร์กรับรองว่าฝีเท้าของมิเคลสันจะพัฒนาแน่นอนนะครับรอดูได้เลยนะผมอยากเห็นนักเตะคนนี้พัฒนาตัวเองจนแบบ ได้เล่นลีกดังๆในยุโรปและอีกอย่างตอนนี้เขาคือนักเตะทีมชาติไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวก็รอติดตามว่าอนาคตของมิเคลสันจะไปเล่นกับทีมไหนละกันนอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องราวของมิกกี้ปฐมพลมาฝากกันมิกกี้เนี่ยเป็นคนยิงจุดโทษพลาด ในเกมฟุตบอลคิงคัพรอบชิงชนะเลิศนะครับ ก็มีพี่อุ้มแฟนบอลชาวไทยให้กำลังใจและล่าสุดมิกกี้ปฐมพลนะครับออกมาโพสต์ผ่าน ไอ จี ส่วนตัวขอโทษก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากขอโทษที่ทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนต้องผิดหวังขอโทษเพื่อนร่วมทีมและทีมงานทุกคนที่ทำให้พวกเราไปไม่ถึงจุดหมายที่พวกเราตั้งใจกันเอาไว้ สำหรับเขาแล้วพลาดก็คือพลาดไม่มีคำแก้ตัวเลยทั้งนั้นเขาจะรับทุกคำวิจารณ์ไว้แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดของตัวเองสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้เขาอ่ะเรียกว่ามิกกี้ก็พร้อมที่จะน้อมรับคำวิจารณ์และพัฒนาตัวเองจุดโทษ ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่มีใครโทษหรอกครับเพราะว่าโหมันมันเป็นยากมันยากมากก็เดี๋ยวรอดูการพัฒนาการของมิกกี้หลังจากนี้ว่าเขาจะเก่งขึ้นและช่วยทีมชาติไทยได้เยอะแค่ไหนนะครับ นอกจากเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วเนี่ยล่าสุดมันมีรายงานที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยที่พาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จมากๆในช่วงหนึ่งก็คือโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยคุมทีมฮองอัญญาลายในวีลีกเวียดนาม แต่ก็มีข่าวลือมาตลอดว่าโค้ชซิโก้เนี่ยมีโอกาสที่จะลาฮองอันกลับมาทำงานในเมืองไทยในเร็วๆนี้นะครับล่าสุดนะครับเป็นทางสยามสปอร์ตต้นสังกัดที่ทำงานของผมโดยผู้สื่อข่าวรุ่นเก่าคนหนึ่งเขาได้เขียนข่าวนี้ออกมานะครับ เป็นข่าวที่บอกว่าโค้ชซิโก้ณตอนนี้พร้อมที่จะกลับมาคุมทีมชาติไทยแล้ว หากมาดามแป้งสนใจอะไรประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่า โค้ชซิโก้ณตอนนี้พร้อมจะทำหน้าที่เพื่อชาติและกลับประเทศไทย โดยเฉพาะกับคำว่าการเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทย เพราะโค้ชซิโก้ระลึกเสมอว่ามีวันนี้ได้ก็เพราะชื่อเสียงที่สร้างมาจากการเป็นนักเตะระดับเยาวชน โค้ชทีมชาติและนักเตะทีมชาติไทย โค้ชซิโก้พร้อมคัมแบ็ก โดยคนใกล้ชิดของโค้ชซิโก้รายนี้บอกว่าหากแคนดิเดตระดับตัวเต็งนายกสมาคมฟุตบอลสมัยหน้าอย่างมาดามแป้ง ที่ เคยทำงานกับซิโก้ได้ขึ้นเป็นนายกลูกหนัง ก็คือเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยเนี่ย มีสิทธิ์ที่โค้ชซิโก้จะคัมแบ็กและโค้ชซิโก้ก็พร้อมทำงานร่วมกับมาดามแป้ง แต่เขายังไม่บอกนะครับว่าจะเป็นคุมทีมชาติไทยในชุดไหนนะครับ แต่โค้ชซิโก้จากรายงานล่าสุดบอกว่าพร้อมกลับมาทำทีมชาติไทยอีกครั้งแน่นอน แต่ณตอนนี้จะยังไม่ขอแสดงความคิดเห็นอะไรในช่วงนี้ ขอให้ถึงเวลานั้นก่อนก็คือช่วงปีหน้านะครับ เออ น่าติดตามเหมือนกันนะ คือโค้ชซิโก้อย่างที่บอกว่าแฟนบอลชาวไทยก็คิดถึงแหละในการคุมทีมชาติไทย เพราะตอนที่เขาทำเนี่ยประสบความสำเร็จมากจริงๆ แต่ก็ต้องรอดูทิศทางนะ ผมเชื่อว่า โอ้โห รอดูอ่ะ ผมว่าโค้ชใหม่ทีมชาติไทยเนี่ยก็น่าติดตามถ้าเกิดมาโน่ไม่ประสบความสำเร็จในฟุตบอลระดับเอเชียนคัพจนถึงตอนนั้นน่าจะมีการเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตอนนี้ที่อิชิรออยู่ก็ได้ แต่ตอนนี้มาโน่ยังได้รับโอกาสคุมทีมอยู่ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นปีจุดเปลี่ยนของวงการฟุตบอลไทย ทั้งเรื่องของการเปลี่ยนนายกสมาคม และเรื่องของเฮดโค้ชทีมชาติไทย เพราะจบเอเชียนคัพปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องสร้างทีมกันใหม่แล้วนะครับ เพราะว่านักเตะหลายๆคนจนถึงตอนนั้นเนี่ยอายุจะค่อนข้างเยอะ และใครจะเป็นคนสร้างทีม ใครจะเป็นคนวางรากฐาน จนถึงตอนนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมากนะครับอ่ะก็ติดตามคุณว่าโค้ชซิโก้เหมาะกับกลุ่มทีมชาติไทยชุดไหน ลองคอมเมนต์เข้ามากันได้ในคลิปนี้นะครับ ส่วนตัวผมว่าผมก็ได้หมดนะ แต่อยากเห็นโค้ชซิโก้ทำชุดพวก ยู ยี่สิบสาม เนี่ยสร้างทีมผมว่าโค้ชซิโก้เขาเก่งเรื่องของการสร้างทีมนะ ในมุมมองของผมนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญวันนี้มีฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับ นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งนัดที่สำคัญนะครับ ทีมชาติไทยเราจะลงสนามเจอกับทีมชาติมาเลเซีย เวลา สองทุ่มครึ่ง สถานการณ์ล่าสุดของทั้งสองทีมมี หก คะแนนเท่ากัน แต่ทีมชาติไทยได้เปรียบเพราะนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม ด้วยประตูได้เสียบวกแปด ส่วนมาเลเซียประตูได้เสียบวกหก ง่ายๆเลยทีมชาติไทยจะผ่านไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายลุ้นไปโอลิมปิกเนี่ย ทีมชาติไทย ขอแค่เสมอมาเลเซียจะเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มทันที หรือถ้าเกิดไทยชนะมาเลก็เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม แต่ขออย่างเดียวทีมชาติไทยห้ามแพ้มาเลถ้าแพ้มาเลเนี่ยเราต้องลุ้น เราต้องจบที่สองและลุ้นเป็นที่สองที่ดีที่สุดสี่จากโควต้าสิบเอ็ดกลุ่ม ซึ่งมันต้องตัดผลการแข่งขันในการเจอกับทีมอันดับสี่ทีมบ๊วยกลุ่มด้วยเพราะฉะนั้นคะแนนของเรามันจะน้อยไงคือถ้าจบที่สองที่ดีที่สุดจะไปได้เนี่ยอย่างน้อยผมเชื่อว่ามันต้องมีสี่จากการตัดอันดับสุดท้ายของกลุ่มไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปลุ้นอันดับสองครับลุ้นที่หนึ่งไปเลยเสมอใช่เสมอหรือชนะก็เข้ารอบแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือการบ้านชิ้นใหญ่ของโค้ชละอิสระสิทธโลนี่มันเป็นบททดสอบที่ ที่ ที่ที่สุดในในชิงแชมป์เอเชียรอบแบ่งกลุ่มเพราะว่าอะไรรู้ป่ะรอบคัดเอเชียเนี่ย เพราะเจอกับฟิลิปปินส์กับบังคลาเทศเนี่ยคุณภาพยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับสองทีมนั้นแต่การเจอกับมาเลเซียเนี่ยคุณภาพใกล้เคียงกับทีมชาติไทย เพราะฉะนั้นทีมชาติไทยห้ามประมาทโค้ชละต้องใส่เต็มที่ซึ่งนักเตะในวันนี้ก็พร้อมลงสนามขาดแค่โฟแบร์อนันยศสังวานที่หายปลาหักต้องพักยาวนอกนั้นอยู่กันหมดปุรเชษฐ์ทอดสนิทชันรงค์ธีรศักดิ์เผยพิมาย แล้วก็มีในส่วนของกองกลางอะอย่างอิรฟานดอเราะอะไรพวกนี้นะครับทรงชัยทองฉ่ำ พร้อมหมดอะชันมงคลเรืองธนโรจน์ไม่มีเศรษฐศิษย์กับโฟแบร์เท่านั้น สถิติไทยดีกว่าเจอกับมาเลเซียห้าเกมหลังสุดเนี่ยไทยชนะจุดโทษมาเลชิงแชมป์อาเซียนซีเกมไทยชนะมาเล สองศูนย์ ชิงแชมป์เอเชียไทยชนะมาเล สามศูนย์ แล้วก็ซีเกมมีเราแพ้มาเล หนึ่งสอง แล้วก็เสมอในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก ศูนย์ต่อศูนย์ เท่ากับว่าสามนัดหลังสุดที่เจอกันไทยชนะมาเลเซียได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนละก็เอาอย่างน้อยไม่แพ้เสมอเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มแล้วแต่ถ้าเกิดอยากจะเรียกศรัทธาแฟนบอลเรียกชื่อเสียงกลับมาก็ต้องชนะมาเลสวยๆก็ผมเชื่อทีมชุดนี้จะทำได้ให้กำลังใจกันนะครับวันนี้สองทุ่มครึ่งที่ชลบุรีสเตเดียมถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ ไอ เอส Pay แล้วก็ไทยรัฐทีวีนะครับอ่ะคลิปนี้จะเต็มเนื้อหาสาระของข่าวฟุตบอลไทยใน channel ต้องซุยแบบจัดเต็มแล้วก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ